สวัสดีครับ ผมนาย Apisit Peerakang นะครับ วันนี้จะมาสอนเรื่อง การใช้คำสั่งในการเขียนโปรแกรมคำนวณร้านกาแฟนะครับ แล้วก็ จะมาอธิบายคำสั่งต่างๆที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมร้านกาแฟด้วยนะครับ ขั้นแรกเรามา เข้าโปรแกรมกันเลยครับ ลบออกให้หมดก่อนนะครับ มาผม จะเป็น โครงสร้างครับ เป็น include นะครับ ผมจะเป็น include stdio.h นะครับ ก็จะเป็น include conio นะครับ ปีกาเปิดนะครับ คำสั่งแรกจะเป็น clear screen นะครับ ก็ getch นะครับ ใส่ไว้เลยครับ กันพลาดครับกันลืมครับ ครับผม จะเป็น ประกาศตัวแปรนะครับ <coughs> ตัวแปรจำนวนเต็มนะครับในการ <coughs> รับค่าของตัวเลขนะครับ ตัวเลขเมนูนะครับ ขอ ประทานอภัยครับ พอดีเสียงแหบๆครับ เราจะประกาศตัวแปรเป็น int นะครับ ห้องตัวแปรเป็น int นะครับ เนื่องจากเมนู ตัวเลขเมนูของเราเป็นจำนวนเต็มนะครับ ผม <coughs> ตัวที่2นะครับจะเป็นเก็บ หรือ เป็นรับค่า จำนวนแก้วนะครับ ก็จะเป็นจำนวนเต็มเหมือนกันนะครับ ต่อมาจะเป็น ห้องไว้เก็บค่า ราคานะครับ ซึ่งเราจะใช้เป็นโฟลตนะครับ อย่าลืม semicolon นะครับ ต่อมาจะเป็นแสดงผลทางหน้าจอนะครับ จะเป็น ชื่อร้านนะ ชื่อร้านและเมนูนะครับ printf นะครับ slash n นะครับ เมนูนะครับ ก็จะเป็น รายการเมนูนะครับ หมายเลข1นะครับจะเป็น Coffee นะครับ จะเป็น ราคานะครับ50 บาทนะครับ เมนูที่2นะครับ เป็นชานะครับ ราคานะครับ40 บาทนะครับ เมนูที่3นะครับ Backslash n นะครับ เป็น นมนะครับ 30นะครับ เราจะเพิ่มเมนูก็ได้ครับแต่ผมเอาแค่3เมนูนะครับ จัดระเบียบให้สวยงามครับ ต่อมานะครับจะแสดงผลครับ จะเป็นแสดงว่าคุณต้องการอะไรนะครับ ซึ่งจะให้เรา กรอกหมายเลขเมนูนะครับ ตรงนี้นะครับ จะแสดงผลให้เรากรอกเลขเมนูครับ ตรงนี้ก็จะแสดงผลเหมือนกันนะครับ ว่าเราต้องการกี่แก้วนะครับ ฟันโหมดนะครับ ครับผม ต่อมาจะเป็นสแกน F นะครับ จะใส่เป็น %d นะครับ ซึ่งรับค่า จำนวนเต็มมานะครับรับค่าตัวเลขของเมนูมานะครับ โอ้ไม่ใช่ครับถูกต้องแล้วครับ รับค่า ตัวเลขของเมนูมานะครับ ตรงนี้ ยังไม่ถึงนะครับตรงนี้จะเป็นอยู่ในตรง if นะครับ ตรงนี้จะเป็นรับค่าเมนูมานะครับ ฟันหนูครับ คอมมา ก็ ampersand นะครับ ก็จะเป็น เมนูนะครับ ครับผม ตรงนี้จะเป็น รับค่าเมนูนะครับ รับค่าตัวเลขของเมนูมาครับ ต่อมานะครับจะเป็น if นะครับซึ่งจะเป็นทางเลือกนะครับ จะเป็น if นะครับ เมนูนะครับ ถ้าเรา ใส่หมายเลข1นะครับ จะแสดงผลครับ แสดงผลว่าเรา เลือก Coffee นะครับ แล้วก็จะเป็น printf นะครับ แสดงผลนะครับว่าเรา ต้องการเอากี่แก้วนะครับ ผมต่อมาจะเป็นรับค่านะครับ scan f นะครับ backslash n นะครับไม่ใช่นะครับ scan f นะครับจะเป็น รับค่าจำนวนแก้วนะครับซึ่งเป็นจำนวนเต็มนะครับเราจะใส่ %d นะครับ ฟันหนูครับคอมมาแล้วก็ ampersand ครับ ตามด้วย ตัวแปร ครับ นี่ปิดคอมมานะครับ ครับผม ต่อมาจะเป็น สมการนะครับ คำนวณนะครับ ซึ่งจะเป็น money นะครับ คือราคานะครับ จำนวนนะครับ จำนวนแก้วคูณด้วยราคานะครับ ก็จะ ออกมาเป็น ตังที่เราจะได้นะครับ ส่วน Coffee นี่ราคา 50 บาทนะครับ ก็ใส่ 50 นะครับ คูณด้วย จำนวนแก้วนะครับ แล้วก็ เซมิโคลอนนะครับ ครับผม ต่อมาจะเป็น printf นะครับ แสดงผลนะครับ ตรงนี้เพื่อความสวยงามนะครับ ครับ printf นะครับ You must pay นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น แสดงราคานะครับ ที่เราต้องจ่ายนะครับ จะเป็น %F นะครับ เนื่องจากเป็นตัวเลขทศนิยมครับ มีทศนิยม และเราอยากให้ทศนิยมมีเพียง2หลักแล้วก็ใส่ จุดแล้วก็2นะครับ <coughs> แล้วก็ฟันหนูนะครับ แล้วก็ มันนี่ครับ ครับผม แล้วก็ขออนุญาต Copy ตรงข้างบนตรงนี้นะครับ เพื่อให้ รวดเร็ว นี่นะครับ ครับผม แล้วก็ อีก2เมนูนะครับ เราจะขออนุญาตทำการ Copy ตรงนี้นะครับ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะครับ ครับผม แต่เราห้ามลืมปีกกานะครับ ปีกกาปิดนะครับ ลง แล้วก็มาแก้ไขตรงนี้นะครับ เป็นเมนูที่2นะครับ ซึ่งเป็นชานะครับ TEA นะครับ แล้วก็ราคาก็ 40 บาทนะครับ ครับผม การปิดนะครับ ตรงนี้จะเป็น เมนูที่3นะครับ เป็นนมนะครับ30นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรง Coffee ตรงนี้เป็น Milk ด้วยนะครับ ครับผม ก็ปิดกาปิดนะครับ ครับผม แล้วก็จะเป็น if ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็น เผื่อเวลาลูกค้ามากดเมนูผิดอย่างนี้ครับ ที่ว่าไม่มีในตารางเมนูครับเผื่อกด ตัวเลขตัวอื่นครับ เราจะให้ทำการ ให้มันแสดงผลขึ้น error นะครับ เราก็จะ ใส่เป็น if นะครับ ก็ เมนูนะครับ เมนูนะครับ น้อยกว่า3นะครับ หรือนะครับ เมนู น้อยกว่า1นะครับ จะให้แสดงนะครับ ให้แสดง error นะครับจะใส่เป็น printf นะครับ นี่นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นนะครับ จะให้สวยงามแบบ ตัวนี้จะครับนะครับจะเป็น เมนูนะครับ น้อยกว่า3นะครับ หรือ เมนู ไม่ใช่นะครับเมนูมากกว่า3นะครับหรือ เมนู น้อยกว่า1นะครับ ซึ่งจะให้แสดงผลเป็น error นะครับ ครับผม ให้เรามาตรวจสอบกันก่อนนะครับ และเมื่อเรากรอกเมนูนะครับ เราจะทำให้มันวนซ้ำนะครับ ซึ่งเราจะใช้ go to นะครับ เราจะใส่ ป้ายไว้ตรงนี้นะครับ จะใช้ชื่อ run นะครับ ครับผม จะเป็น go to นะครับ เราก็ทำการ copy นะครับ ไปวางไว้ในอีก2เมนูนะครับ นี่นะครับผม เราก็ตรวจสอบดูนะครับว่า <coughs> ขาดเหลืออะไรนะครับ ครับผมเราจะมา <coughs> อธิบายอีกรอบนะครับ ตรงนี้ครับเป็น รับค่าตัวแปรนะครับจำนวนเต็มเป็นของ รับค่าเมนูนะครับ ครับผมตรงนี้เป็นรับจำนวนเต็มเป็นจำนวนแก้วนะครับ ผมตรงนี้ก็จะเป็น ทศนิยมนะครับเป็น ราคานะครับที่เรา จะต้องจ่ายนะครับ ผม เราลอง compile ดูนะครับ ผ่านครับแล้วก็ Ctrl F9 นะครับ นะครับจะเป็น ให้เราเลือกเมนูนะครับ เราจะใส่เป็นเมนูที่1ก่อนนะครับ ครับผม เราเอา Coffee นะครับ แล้วก็จะใส่เป็นจำนวนแก้วนะครับ ครับใส่เป็น2แก้วนะครับ ราคาก็100 บาทนะครับ ต่อมาจะรับ เมนูที่2นะครับ ครับผมแล้วก็ ใส่จำนวนแก้วนะครับ จะเอา6แก้วนะครับ ครับผมก็เป็น240 บาทนะครับ ครับผมต่อมาก็จะเป็น เอานมนะครับ แล้วก็ใส่ จำนวนแก้วที่จะเอานะครับ ครับผม ต่อมาเราก็จะทำให้มันแสดง error นะครับ ใส่ดูครับ เนี่ยครับ ก็ขึ้น error นะครับ เราลองใส่ค่าน้อยกว่า1นะครับ ครับผม ผมก็ขอจบการ สอนเพียงเท่านี้ครับ อาจจะมีเสียงแหบไปบ้างนะครับเนื่องจากไม่สบายนะครับ ขอ ประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ